สวัสดีนกักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5ทุกคนนะคะสวัสดีนกักเรียนทุกคนเลยค่ะวิชาการงานอานชีพนะคะในเรื่องของอาชีพนะคะวันนี้ครูจะมาต่อกันของสัปดาห์ที่แล้วนะอาทิตย์ที่แล้วนะคะเป็นเรื่องของอาชีพอิสระนะคะเอาวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของอาชีพรับจ้างกันบ้างเลยนะคะนะกักเรียนค่ะผู้บรรยายโดยคุณครูสุวิมลมากอยู่ดี ค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะที่ครูจะมาบรรยายในวันนี้นะคะเป็นอาชีพที่อยู่ในชุมชนของเราเนาะแต่เป็นอาชีพรับจ้างค่ะนักเรียนสำหรับอาชีพรับจ้างนะคะนักเรียนพอจะบอกได้แหละว่านี่คืออาชีพอะไรเป็นอาชีพรับจ้างหรือเป็นอาชีพอิสระหรือเปล่านะคะสำหรับอาชีพรับจ้างนะคะนักเรียนพูดง,ง่ายว่า จะต้องมีนายจ้างและก็ลูกจ้างนะคะเราจะอยู่ในฐานะของลูกจ้างนั่นเองนะคะเราจะได้ค่าตอบแทนเป็นลักษณะของเงินเดือนหรือค่าจ้างะค่ะน,ะะนักเรียนลักษนาของอาชีพรับจ้างเราจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มดังนี้นะคะเรามาดูกลุ่มแรกกันเลยนะคะนะคะักเรียน กลุ่มแรกนะคะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานฝีมือต่างๆนะคะจำเป็นต้องใช้ทักษะค่ะนักเรียนหรือเป็นกลุ่มที่มีใบประกอบวิชาชีพหรือว่าใบความรู้เฉพาะทางเป็นด้านๆไปนะคะนักเรียนเป็นด้านๆไปเนาะเรามาดูกันเลยอย่างกลุ่มแรกนะคะมีอาชีพอะไรบ้างเนาะ กลุ่มแรกนะคะยกตัวอย่างอาชีพนะ,ะอย่างเช่นอันนี้ก็คือเป็นสถาปนิกนะคะ เขาจะต้องมีใบอนุญาตนะคะหลังจากเราเรียนจบเรียบร้อยแล้วนะคะจะต้องมีใบอนุญาตนะในการประกอบวิชาชีพสถาปนิกเขาเรียกว่าใบเซอร์นะคะหรือใบที่เราผ่านแล้วว่าเราสามารถที่จะทํารรงานในรูปแบบของสถาปนิกงานออกแบบต่างๆได้นะคะนักเรียนตรงนี้เนาะการออกแบบอาคารบ้านเรือนสถานที่ต่างๆนะคะนักเรียนจะต้องเป็นที่อยอมรับนะ ผู้ที่มีใบรับรองเท่านั้นจึงจะสามารถในการเซ็นแบบหรือเขียนแบบหรือออกแบบได้นะคะผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องของว่าถ้ามีเหตุว่าโครงสร้างมีการผิดปกติหรือเกิดความเสียหายเนี่ย ผู้ที่เซ็นแบบนะคะสถาปนิกวิศวกรต่างๆะค่ะจะต้องเป็นคนรับผิดชอบนั่นเองใครอีกที่มีความรู้เฉพาะทางนะคะในอาชีพวิจ้างอยู่นี้นะคะอ่าอย่างเช่นวิศวกรนะคะวิศวกรจะต้องได้รับใบประกอบวิชาชีพเหมือนกันนะคะวิศวะวิศวกรเนี่ยจะทําหน้าที่ในการคิดวิเคราะห์หรือแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะควบคู่ไปกับช่างหรือบางทีก็ทํางานร่วมกับสถาปนิกด้วยนะคะ แล้วก็คุณหมอนะคะคุณหมอ,อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ต่างๆนะคะนักเรียนก็จัดอยูอ่ในอาชีพรับจ้างเหมือนกันแต่เป็นกลุ่มที่มีความรู้เฉพาะทางเช่นกันนะคะจะต้องมีใบอนุญาตในการประกอบวิชาชีพด้านแพทย์หรือว่าเกี่ยวข้องกับทางการแพทย์แพทย์เภสัชกรหรือว่าบุคคลทางการแพทย์ต่างๆ,ๆนะคะแล้วก็มีอาชีพ ครูด้วยนะคะมีอาชิพครูด้วยนะ อ่าโอเคค่ะต่อมานะคะเป็นอาชีพครูนะคะนักเรียนครูก็จัดอยู่ในอาชีพรับจ้างไม่ว่าจะเป็นครูที่อยู่ในหน่วยงานของส่วนภาครัฐต่างๆหรือว่าเอกชนนะคะนักเรียนทุกหน่วยงานนะคะคุณครูนะคะจัดอยู่เป็นอาชีพรับจ้างเป็นผู้ที่จะต้องมีใบป,ประกอบวิชาชีพเช่นกันนะคะจึงจะสามารถที่จะามาสอนหรือให้ความรู้กับนักเรียนได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มที่2นะคะนักเรียนกลุ่มที่2ก็คือเป็นอาชีพรับจ้างที่ไม่ได้มีการใช้ทักษะหรือว่าไม่มีใบประกอบวิชาชีพนะคะนักเรียนแต่ว่าใช้ในเรื่องของแรงกายหยัดเหนือแรงกายแทนนะคะ เรามาดูกันเลยว่าม right? like, like, ีอาชีพอะไรบ้างเนาะอย่างเช่นพนักงานทําความสะอาดนะคะอาจช่างก่อสร้างหรือกรรมกรก่อสร้างต่างๆหรือแม้ท่่นพนักงานรักษาความปลอดภัยเป็นต้นนะคะอาอย่างเช่นนะคะอาผู้ที่เป็นแม่บ้านหรือแม่พนักงานทำความสะอาดคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพทู่วถว่าเป็นเงินหุนหรือว่าในบริษัทต่างๆเช่นกันนะคะอ่ะ กลรมก็หรือว่าช่างก่อสร้างต่างๆนะคะอาแล้วก็ผู้รักษาความปลอดภัยนั่นเองค่ะจะจัดอยู่ในกลุ่ปของอาชีพรับจ้างที่ไม่ต้องมีใบป,ประกอบวิชาชีพนะคะอาจใช้เกี่ยวกับเรื่องของรายง,งานหรือทักษะบางอย่างที่จําเป็นต้องมีนั่นเอง สำหรับทุกๆอาชีพนะคะทุกๆอาชีพนะารักเรียน โอเคนะคะเดี๋ยวครูขอสรุปบทเรียนนิดนึงนะคะสําหรับชั่วโมงนี้นะคะในเรื่องของประเภทของอาชีพในชุมชนต่างๆเนี่ยเราพูดถึงอาชีพรับจ้างกันทางเรียนสําหรับอาชีพรับจ้างเนี่ยจะต้องมีนายจ้างนะคะรูปแบบเงินเดือนเนี่ยก็คือจ่ายเงินเดือนเป็นลักษณะรลายเดือนให้กับเรานี่เองจะต้องมีนายจ้างและก็ลูกจ้างนะคะเราทําหน้าที่เป็นลูกจ้างนั่นเองทํางานตามคําสั่งของผู้บังคับบัญชานะคะไม่สามารถที่จะ มีสิทธิ์ออกเสียงหรือว่าแสดงความคิดเห็นได้มากนั่นเองนะคะเราก็จะแบ่งกลุ่มนะของอาชีพรรบจ้างเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มที่จะต้องมีการใช้รักษะความรู้หรือว่าใบประกอบวิชาชีพนะคะนั่นเองและกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ไม่ต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพนะคะเป็นกลุ่มที่ส่วนใหญ่จะใช้เป็นแรงงานต่างๆนะคะกลุ่มแรกก็เช่นคุณครูแพทย์พยาบาลวิศวกรสถาปนิกเป็นต้นนะคะกลุ่มที่2ก็อย่างเช่นกรรมกรนะคะ นะะพนักง,งานรักษาความปกอดภยัยหรือว่าพนังกงารทำความสะอาดนั่นเองนะคะน,นักเรียนพอจะแยกประเภทของกลุ่มอาชีพอิสระแล้วก็อาชีพหัจ,จ้างกันได้บ้างนะคะนักเรียนเดี๋ยวหลังจากจบบทเรียนนี้นะคะให้นักเรียนทําแบบทดสอบหลังเรียนในช่วงที่15-16นะคะใน Google Classroom ให้เรียบร้อยแล้วก็ ของกับติดตามงานค้าอื่นๆนะคะให้เรียบร้อยเช่นกันนะคะแล้วพบกันช่วมงต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ